สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 สำหรับคลิปแรกของมื้อนี้ก็สินำเลขวิ่งล่างมาให้ FC ได้รับชมครับเนาะ สามสูตร แล้วก็สิมีเลขเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัว มาให้ FC ได้รับชมนำครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เฮาก็สิมาเบิ่งสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว เลขวิ่งล่างงวดที่ผ่านมา ลงให้ FC ไปสี่สูตรนะครับ ลงไปสี่สูตร ก็มาล่างแค่สูตรเดียวนะครับ มาล่างสูตรเดียวก็คือสูตรที่ได้เลข 7 นะครับ เพราะว่าเลขล่างออกไปที่ 17 นะครับเนาะ สูตรที่มาล่างก็คือสูตรนี้นะครับเนาะ ครับ จะได้เลข 7 นี่คือสูตรที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ครับ เดินมาสามงวด แต่ว่างวดที่สี่ก็เดินคือเก่านะครับเนาะ มาที่ล่างอีกคือเก่า เลข 7 นะครับเนาะ นี่ครับ ก็คือสูตรนี้แหละ แล้วสองสูตรที่ได้เลข 6 นะครับเนาะ นี่ครับ สองสูตรนี้ที่ได้เลข 6 กับขึ้นบนนะครับเนาะ นี่ครับ ไปที่บนทั้งสองสูตร สูตรนี้หลุดครับ หลุดอยู่สูตรเดียว สองสูตรนี้ไปที่บนนะครับเนาะ ได้ 6 นะครับ สรุปแล้วก็หลุดแค่สูตรเดียว แต่สูตรนี้ผมเก็บเอาไว้เป็นสูตรบนล่างแล้วนะครับ เก็บเอาไว้เป็นสูตรบนล่าง เพราะว่าเขาไปเลขล่างเข้าไปที่บนนะครับเนาะ นะครับ ที่ได้เลข 6 เก็บไว้เป็นสูตรบนล่างแล้ว เฮาสิมาตามสูตรนี้แล้วก็สิมีสูตรใหม่อีกสามสูตร แล้วก็สิมีเลขเด่นล่างอีกสองตัวมาหนึ่งตัวมา FC รับชมในคลิปเดียวกันครับเนาะ ไปรับชมกันเลย สำหรับงวดที่ผ่านมากะสูตรนี้คำนวณแล้วได้เลข 7 นะครับ นำลงช่องเป็นครั้งแรก เป็นงวดที่สี่นะครับ สถิติก็อยู่ที่สามงวดนะครับ เดินมาสามงวด งวดที่ผ่านมา เป็นงวดที่สี่ มาที่เลข 7 นะครับเนาะ กะเฮากะได้รับเต็มๆ นะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่เต็มปานใด ครึ่งเดียว เพราะว่ามาตัวกลับครับเนาะ บางท่านก็อาจจะบ่ถูก งวดที่ผ่านมาก็เน้นให้สี่คู่ครับเนาะ มาตัวกลับ เลขที่ออกงวดที่ผ่านมา17นะครับ17ครับ เลข7สูตร วิ่งของเรากะ มาที่ตำแหน่งหลักหน่วย ครับ มาที่ตำแหน่ง หลักหน่วยเป็นงวดแรก เดินเป็นงวดแรก ครับเดินเป็นงวดแรก ร่วมสถิติกะ4งวดแล้วครับ เอาเบิ่ง งวดใหม่เลยงวดประจำวันที่16พฤษภาคมสิได้ตัวใดครับเขาสิใส่หลัก10ของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยล่างบวก9ของที่ครับเนาะ หลัก10ของรางวัลที่1ก็คือเลข1ครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างก็คือเลข7 1บวก7 1บวก7บวก9คงที่ เอาแบบนี้ง่ายๆนะครับเนาะครับ9บวก1นะเอา9บวก1ก่อน9บวก1เป็น10 10บวก7นะเป็น17ได้7นะได้ตัวเก่าครับงวดนี้ ได้เลข7ตัวเดิมนะจะมาให้เห็นหรือไม่เนี่ย จะเดินต่อหรือไม่ ได้เลข7นะเนาะ ถ้าได้เลข7นี่ก็ไปชนที่ หลักหน่วยของเราครับเนาะ หลักหน่วยก็ชน4สูตรเลยนะครับเนาะทางด้านเลข7นะ ถามานี่ครับงวดที่ผ่านมาก็มาที่หลักหน่วยนี่ครับ วันนี้จะมาซ้ำอีกหลักหน่วยหรือไม่นี่ครับ นำลงทองเป็นงวดที่2เป็นสูตร เดินต่อสิเป็นงวดที่5เอาเบิ่งสูตรใหม่ก็ระยะสั้นๆคือกัน ผมเริ่มที่ใส่สูตรระยะสั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเขาที่เดินดีนะครับระยะสั้นๆกำลังเดินครับ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นก็ อยากให้ผมลอง ผมก็ลองไป1งวดแล้วก็ถือว่าเดินดีอยู่นี่เป็นงวดที่2ที่ผมใส่สูตรระยะสั้นๆที่3งวดระหว่าง3งวด4งวด5งวดเอาตั้งแต่3งวดขึ้นไปนะครับละถ้ามี เพิ่นแนะนำมาแบบนี้ครับละก็ลองเบิ่งแต่ว่าก็งวดที่ผ่านมาก็เดิน ก็คือสูตรที่ได้เลข7ละนะครับละ งวดนี้เอาเบิ่งสูตรใหม่ สูตรนี้ เดินมา3งวดคือกันนะครับเดินมา3งวดเหมือนกัน นะครับวิธีคำนวณเขาสิใส่หลักพันของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลัก10หมุนครั้งที่4บวก1คงที่ครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยเข้ามาบวกคำนวณสดกันเลยเพราะว่า มันกับว่าหลายงวดครับเนาะแค่3งวดเอง7บวก6เป็น7บวก9เป็น16ได้6 6 6บวก2เป็น8 8บวก1เป็น9ได้เลข9นะครับ ก็มาครับมาครับเนาะ 3บวก9เป็น12ได้2 2บวก4เป็น6 6บวก1เป็น7ครับ ได้7 3บวก7เป็น10 10บวก1เป็น11ได้1ครับ มาแบบนี้เลยนะครับละ มาเบิ่งว่าเขาเข้าจังไดนะครับละ งวดแรก ได้เลข9นะครับละ กะมาที่ตำแหน่งหลัก10ครับ งวดที่2ได้เลข7ครับได้เลข7ก็มาที่ตำแหน่ง หลัก10เหมือนกัน งวดที่3ได้เลข1ครับ กะมาที่ตำแหน่งหลัก10ครับงวดนี้ จะมาในตำแหน่งใดครับเนาะเดี๋ยวผมขอทาสีแป๊บหนึ่งครับ ทาสี เพื่อความชัดเจนนะครับเนาะ สูตรกำลังเดินอยู่ที่3งวดนะครับ กำลังเดินอยู่ที่3งวดเดินในหลัก10นะครับถ้า3งวดแล้วงวดนี้จะได้ตัวใดนะครับเนาะเอามาเบิ่งกันเลย จะมาหลัก10หรือหลักหน่วยเพราะว่าสูตรของเรา ก็เดินดีกันครับ สูตรนี่ มาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะใส่หลักพันครับละหลักพันของครั้งที่1บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2บวกหลัก10หมุนครั้งที่4แล้วก็ บวก1คงที่มาเบิ่งกันเลย หลักพันหลักพันของรางวัลที่1ก็คือเลข0ครับละ เลข0นี่ครับเขียนเลข1คงที่ไว้ก่อนครับ หลักหน่วยหมุนครั้งที่2หน่วยหมุนครั้งที่2ก็คือเลข3ก็10หมุนครั้งที่4หลัก10หมุนครั้งที่4ก็คือเลข3นี่ครับ0ไม่มีค่า3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7งวดนี้ ได้ไปที่เลข7 FC ครับ แต่ถ้า คิดว่าไปชนกับสูตรของเรานะไปชนกับเลข7ที่อยู่หลักหน่วย แต่ถ้าสูตรนี้ เขาเดินที่หลัก10ครับเนาะถ้าเกิดเขาจะมาหลัก10นี่ครับ ก็ FC ก็กลับตัวไว้ด้วยถ้าเกิดเข้ามาที่ตำแหน่งหลัก10นี่ครับเราก็จับตัวนี้เพิ่มเข้าไป ในตำแหน่งหลัก10ด้วยนะครับเนาะนี่ครับ กันไว้ก่อนนี่ครับก็เหมือนสูตรที่ได้เลข7เดินระยะสั้นๆเขาก็ยังเดินครับละถ้าเกิดสมมติว่าสูตรระยะสั้นนี้เขาเดินครับละ ก็เกิดเข้ามาที่ตำแหน่ง หลัก10ด้วยนี่ครับ เลข7นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรสุดท้าย สูตรระยะสั้น สูตรใหม่เหมือนกันครับเนาะเนี่ยเดิน3งวดเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ ยังมากมายนี่แหละผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง3งวดนะครับเนาะ วิธีคำนวณ ตัวนี้ฮะจะใส่ หลักหน่วยเลขหมุน ครั้งที่2แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นมาเดิน มาเป็นไม่ได้เดินยังเลยแค่มาว่างใส่นะครับเนาะครับ เขาเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก90ครับเลขล่างตั้งแต่งวดที่ออก90ครับ เขาที่เริ่มเดินหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่2นะครับ เลข9งวดที่ได้509ครับเลข9งวดแรกผมก็ได้เขียนเอาไว้ มันเป็นเลขวิ่งนะครับ งวดแรกก็ได้เลข9นะครับงวดที่2ก็คือเลข9อีกคือเก่าเนี่ยผมได้เขียนเอาไว้แล้วนะครับก็ได้เลข9งวดล่าสุดนี่ก็ได้เลข7นะ ได้ เลข7อ้าว ได้เลข7นะถูกต้องแล้วแต่ผม เขียนตรงนี้ผิดนะครับเขียนตรงนี้ผิดไป ตัวนี้ต้องเป็นเลข7นี่ผมไปเขียนเลข9นี่ครับขออภัย FT ครับละ นี่ครับ ตรงนี้ต้องเป็นเลข7นะเดี๋ยว ขอลบ แป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ลบเป็นที่เรียบร้อยครับละครับ ทำให้เป็นเลข7แล้วครับเพราะว่าเลขงวดที่ผ่านมาออก17นะเนาะไม่ใช่19 17นี่ครับ ขออภัย FT นะครับละ เดี๋ยวมาว่องกันเบิ่งครับ งวดแรก เป็นเลข9เข้าตำแหน่งหลัก10งวดต่อมาได้เลข9ก็มาที่ หลักหน่วยงวดต่อมาอีก ครับ เลข7ก็มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับละ งวดนี้ ที่ได้ตัวใดครับละ วิ่งล่างเดินมา3งวดจะเดินหรือไม่เดินครับละ จะเดินต่อหรือไม่ ครับ ตามนี้เลยนะครับละ ตัวเลขก็เป็นแชร์แนวทางนะครับละ FT ถ้าผู้ใดชอบตัวใดก็จังนำไปใส่ถ้าบ่ชอบก็เบิ่งผ่านๆครับละ นี่ครับ งวด ใหม่แล้วเนาะงวด วันที่16พฤษภาคมนี่ครับเรามาเบิ่งหลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่2คือตัวไหนนะหลักหน่วยเลขหมุน หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่2ก็คือเลข3นะครับ เลข3นะครับ งวดนี้เลข3นะครับ3จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับ เลข3ก็ไปตรง ตรงกันนะครับไปตรงอยู่ที่น่าจะเป็นหลัก10หรือไงนี่แหละนะครับละ หลักสิบของเราก็มี013ครับเนาะ นี่ครับเป็นตรงที่ เลขหลักสิบของเราเดี๋ยวมาเบิ่งเลข เด่นล่าง2ตัวมา1ตัวแถมไว้ใน คลิปนี้เลยแล้ว FC พิจารณาเบิ่งเป็นสูตรใหม่เป็นสูตรใหม่กันนะครับ เพิ่งจะเดินมาได้6งวดเพิ่งเดินมาได้6งวดครับละ สถิติ6งวดน่าจะดีน่าความน่าจะเป็นครับละความน่าจะเป็น สำหรับสูตรนี้กับวิธีคำนวณกับว่าหลายนะครับเขาจะใส่หลัก10ของรางวัลที่1บวก8ของที่ครับ แค่นี้เองตำแหน่งเดียวแล้วก็บวก8ของที่เลยครับละ งวดแรกเขามาเบิ่งตั้งงวดแรกครับ แต่งวดแรก ผมก็ได้เขียน หลัก10เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลัก10ของรางวัลที่1ครับยาวๆยาวๆมาครับ งวดแรก6 6บวก8เป็น14ได้4งวดแรก ได้เลข4นะ4แล้วก็5นะครับ งวดต่อมา งวดต่อมา ครับไปแป๊บหนึงครับละ FC งวดต่อมา9บวก8เป็น17ได้7 7แล้วก็8ครับ งวดต่อมา0บวก8ได้8 8แล้วก็9ครับง่ายๆสูตรนี้นะครับนะครับ เดิน2ตัวมาตัว งวดต่อมา2บวก8เป็น10ได้0 0แล้วก็1ครับ งวดต่อมา8บวก8เป็น16ได้6 6แล้วก็7ครับ งวด ล่าสุด9บวก8เป็น17ได้7นะครับ7แล้วก็8นะครับ เอามาเบิ่งกันเลยงวดใหม่ว่าหลัก10ของรางวัลที่1ตัวใดนะครับหลัก10ของรางวัลที่1ก็คือเลข1นะครับที่ออก116เอาเลข1มา1 1บวก8เป็น9ได้9 9แล้วก็0นะครับ เดี๋ยวเรามาว่องกันเบิ่ง ว่าเขาเดินแบบไรนะครับ งวดแรกได้4กับ5ครับเลข4ก็มาที่ตำแหน่งหลัก10งวดต่อมาได้7กับ8เลข7ก็มาที่ตำแหน่งหลัก10ครับ งวดต่อมา ได้8กับ9เลข8ก็มา ครับ ตำแหน่งหลักหน่วยงวดต่อมา ได้0กับ1เลข0ก็มาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับกำลังเดินดีนะครับ งวดต่อมา ได้6กับ7เลข7ก็มาที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ งวดต่อมา งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดที่ออก17ครับได้7กับ8นี่ครับก็เลข7ก็มาในตำแหน่งหลักหน่วย นี่งวด วันที่16พฤษภาคม2567ได้9กับ0นะครับจะมาให้เห็นหรือไม่ ตัวไหนจะมาครับเนาะ เลข ได้9กับ0ครับ FC ไว้พิจารณาเบิ่งครับเนาะ ครับขอท่าสีแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาสูตรให้เบิ่งทั้งเบิดให้ FC ไว้ แคปหน้าจอไปเบิ่งครับเนาะหลังเลขออกว่าสิมี สูตรใดบ้างที่เดินครับเนาะ สำหรับ มื้อนี้สิมี FC ได้ ชม2คลิปครับเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นเลขวิ่งล่างแล้วก็แถมเด่นล่างแล้วก็คลิปที่2ที่เป็นทางด้านเลขแต้มล่างนะครับเนาะที่ลงให้ FC ได้รับชมในมือเลยทั้ง2คลิปนะครับเนาะ ทั้ง2สูตรFC มาเบิ่งนะครับเนาะ ทั้ง2สูตร ทั้ง สูตร2ตัวมาตัวแล้วก็สูตรเลขวิ่งนี่ครับ เลขวิ่ง สูตรนี่ที่เป็น สูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับเนาะ2สูตรนี้เป็นสูตรใหม่แล้วก็ สูตร2ตัวมาตัว เด่นล่าง2ตัวมาตัวนี่ครับ ระหว่าง7กับ9ตัวใดสีมางวดนี้นะครับเนาะถือว่าเขาจะมาประกบกัน เลข7จะมางวดที่3อีก ได้หรือไม่ครับ ถ้าเกิดเลข7จะมาเพราะว่าเลข7ชน2สูตรนะครับเนาะครับ ก็มี0ด้วยเนี่ย9กับ0นะครับ FC ชอบสูตรใดก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยนะครับเด้อ อาจจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC รับชมตัวเลขกับเป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรดีเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่ FC พิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่นะเนาะเพราะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ